ลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู สามถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการได้กลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการที่เราอยากจะเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ก็ได้เนาะหวันมองว่าชาวราศีธนูและลัคนาธนูน่าจะมีความยับเยินอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะบางท่านอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะกันถล่มกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยเกิดขึ้น อาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่คือหวานรู้สึกว่าใจของชาวราศีธนูน่าจะอ่อนลงไปเยอะเลยเหมือนกันนะ ถ้ามีใครบางคนมาง้อคุณในช่วงนี้หวานมองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่จะเข้าหาคุณได้ค่อนข้างง่ายเลย มีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมาย แล้วก็อยากจะเข้าหาคุณในช่วงเวลานี้ เวลาที่เยอะก็เยอะเหลือเกินนะคะ เวลาที่อยากมาก็อยากมา เวลาที่หายไป หรือเวลาที่ไม่รู้สึกอะไร หรือเวลาที่จะเปลี่ยนไป ก็อาจจะกลายเป็นคนได้เลยเหมือนกันถ้าเกิดว่าหยุดนิ่งกันมานานแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นการใช้กลยุทธ์นะคะ เพื่อให้สถานการณ์มันมีการขยับเขยื้อนมากขึ้นก็ได้ ก็ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู เหมือนคนที่นั่งเฝ้าคอยสังเกตการณ์คุณอยู่นะคะ อาจจะไม่เดินหน้าถอยหลังหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไร แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป หรือว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยสายตาไปจากคุณนะนะว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะ แต่ว่าในความน่าสนใจเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เขาอยู่ในจุดที่พร้อมจะคอมมิตหรือว่าเลือกคุณเพียงผู้เดียวขนาดนั้นนะคะถ้าได้อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่อ่านกันและกันไม่ออกใกล้ก็เหมือนไกลเหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีเนาะใครที่เคยบล็อกหรือปิดกั้นกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับการปลดปล่อยนะคะ ได้รับอิสรภาพ หรืออะไรบางอย่างที่เคยอึดอัดอาจจะถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยได้แล้วนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาหลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความจริงจังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงอยู่ อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะเป็นการเหมือนฝืนกันไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ อย่างที่หวานเคยบอกแหละลองเช็คดูว่าพื้นดวงของเราเป็นดวงคู่แบบไหน ถ้าเป็นดวงคู่ง่ายอย่าไปทำให้มันยากนะคะ การที่เราเป็นดวงคู่ง่ายเราควรจะอยู่อย่างสบายใจ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ควรจะรับมือด้วยความรู้สึกที่เราไม่อึดอัดหรือว่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปเนาะแต่ใครที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เหลือเกินทั้งๆที่เราเป็นดวงคู่ง่าย บางทียิ่งทำอาจจะยิ่งแย่นะคะเหมือนเป็นการผลักคนรักของเราออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเป็นดวงคู่ยากมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่เราจะต้องอดทนแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ทุกครั้งที่ใกล้กันก็มีโอกาสที่จะจุดติดกันได้อยู่เสมอนะคะ